ขี้ผึ้งมาดามทุสโซนะคะที่กรุงเทพมหานค่รเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่ค่ะดอนนี่เยนปรมาจารย์ยิปมันนะ
ใช อ๋อเหรอ
เคยดูเปล่าเคยดูเปล่า
ไม่จำไม่ค่อยคุณสุกี้ดูด้วยเหรอ
ต่อยกันอย่างนี้ โอ้ยสนุกมากสนุกมาก
เขาเรียกว่า
เป็นอาจารย์ของบรูซลี
กังฟูเซ็ต อ๋ออาจจะพูดอย่างนี้เข้าใจนึกภาพออกนะคะที่นี่เขาฉลองต้อนรับปีมังกรทองปี
ค่ะ
2555 นะคะมีแอคชั่นสตาร์หนึ่งเดียวจากประเทศไทยมีจาพนมยีรัมย์หรือว่าโทนี่จาของเราร่วมอยู่ด้วย
ว้าว ค่ะ
นะคะอ่ะเรามีรายงานมาจากทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ
เพลงมวยที่เน้นความว่องไวและหนักหน่วงในการต่อสู้แบบประชิดตัวโดยไม่ได้มีลีลามากนักใช้หลักการของการยืมแรงจากคู่ต่อสู้ในการปะทะของอาจารย์ยิปมันในภาพยนตร์อัตชีวประวัติของอาจารย์มวยหยงชุนผู้มีนามว่ายิปมันที่ถ่ายทอดเพลงมวยหยงชุนศาสตร์การต่อสู้อีกแขนงหนึ่งในเพลงมวยกังฟูอันมีประวัติศาสตร์ยาวนานส่งผลให้นักแสดงมือหนึ่งในด้านกังฟูในปัจจุบันของฮ่องกงอย่างเจินจือตันหรือดอนนี่เยนขึ้นแทนพระเอกนักบู๊แห่งเอเชียอีกคนหนึ่งในยุคนี้โด่งดังทั้งในวงการภาพยนตร์เอเชียและไปไกลถึงฮอลลีวูดในฐานะนักแสดงผู้กำกับและนักออกแบบคิวบู๊ระดับแถวหน้าของฮ่องกงอีกทางภาพยนตร์ยิปมันกลายเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จทั้งรายได้ในเกาะฮ่องกงรวมถึงกล่องรางวัลจากงานฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ 28 คว้ามาได้ 2 รางวัลคือรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและรางวัลออกแบบฉากต่อสู้ยอดเยี่ยมจาก 12 สาขาที่เข้าชิง เพื่อประกาศถึงความยิ่งใหญ่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซกรุงเทพจึงเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่ดอนนี่เยนปรมาจารย์ยิปมันในชุดหุ่นขี้ผึ้งกังฟูเซตฉลองต้อนรับปีมังกรทอง 2555 พร้อมกับหุ่นเฉินหลงหรือแจ็คกี้ชานดาราคิวบูผู้เชี่ยวชาญศิลปะป้องกันตัวชาวฮ่องกงที่ดังไกลถึงฮอลลีวูดปรากฏตัวบนแผ่นฟิล์มมาแล้วกว่า100 เรื่อง นักแสดงบู๊แอคชั่นระดับตำนานบรูซลีผู้คิดค้นศิลปะการต่อสู้ในแบบของเขาเองในชื่อมวยจีนคุนโดสัญลักษณ์สำคัญในแวดวงศิลปะการต่อสู้โดยนิตยสาร Empire ของอังกฤษจัดให้เป็นหนึ่งในพันดารานำตลอดกาล
Simítás az arcra.
และแอคชั่นสตาร์หนึ่งเดียวจากประเทศไทย จาพนมยีรัมย์หรือโทนี่จา โด่งดังจากหนังเรื่ององค์บาก เมื่อปีพุทธศักราช 2546 สามารถเปิดตัวติดอันดับ top 20 ของตาราง Box Office ในสหรัฐอเมริกา และกลายเป็นแอคชั่นสตาร์ที่ทั่วโลกรู้จัก ก่อนได้รับรางวัลนักแสดงแอคชั่นยอดเยี่ยมจากประเทศจีนในปี 2550 อีกด้วย
We wanted to celebrate Chinese New Year here at Madame Tussauds, so we've collected a lot of Chinese characters. We've got Jackie Chan, we've got Donnie Yen from Hong Kong, and it's to celebrate the martial art film industry here in Bangkok at Madame Tussauds.
ก็คือจุดประสงค์ของงานวันนี้นะคะ เราต้องการที่จะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนะคะ เราก็ทำเป็นคอลเลกชันของกังฟูอาร์ตหรือกังฟูมาสเตอร์เราก็เลยเลือกดอนนี่เยนที่มาจากฮ่องกง แล้วตอนนี้เราก็ยังมีแจ็คกี้แชนหรือเฉินหลงด้วยนะคะ แล้วก็มีโทนี่จา แล้วก็บรูซลีทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันของกังฟูทั้งหมดเลยค่ะ
ขณะที่ในที่จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งกังฟูเซตยังมีกิจกรรมให้ผู้ที่เข้าชมได้สวมบทนักกังฟูต่อสู้กับคู่แข่งในระบบ interactive อีกด้วย ภายในงานเปิดตัวยังมีการแสดงจากอาจารย์สุดยอดฝีมือจากโรงเรียนสอนกังฟูวัดเส้าหลิน วัดพุทธศาสนานิกายมหายานอายุมากกว่า 1,500 ปี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาซงซาน ใช้สำหรับฝึกวิทยายุทธของหลวงจีน มีมาตั้งแต่ในยุคสมัยของราชวงศ์ถัง ได้รับการกล่าวขานในเรื่องของกระบวนท่าวิทยายุทธ เพลงหมัดมวย พลังลมปราณและกังฟูเส้าหลิน เป็นแหล่งวิชาการต่อสู้ และศิลปะการป้องกันตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน อรรถสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN24 รายงาน
ไปชมกันให้ได้นะคะ พิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซกรุงเทพนะคะ หรือว่าถ้าจะให้อินเนี่ยไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมก่อน สนุกมากนะคะ มีสองภาค
คุณสุกี้ยืนยันมาแล้ว โอ้โห หลังกล้องนี่แบบพี่ดอยไปดู หามาดู
เรื่องนี้สนุกสนุกทุกวินาทีที่ชมนะคะ
สนุกจริงๆ
แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะคะ
เอ๊ะวันจันทร์หยุดหรือเปล่าหยุด